เพลงพี่ภูมา <laughs> สวัสดีค่ะพี่ภู <laughs> ขอบคุณนะคะ อาจจะลอยขึ้น <laughs> คุณทุกกำลังใจพี่ภูไลฟ์อยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่ไม่ได้เข้าไปหาเลย สบายดีค่ะ ก็วันๆก็ง่วนอยู่กับงานนี่แหละ เสาร์อาทิตย์งานซักรีดจะจะเยอะค่ะ จะหนาแน่นหน่อย ชุดพยาบาลนั่นน่ะรอรีด <laughs> รอรีดแล้วก็ แล้วก็รีดเสร็จแล้ว ถ้าถ้ารีดเสร็จก็คือเอาวันนี้ แต่ถ้ายังไม่รีดแปลว่าคิววันจันทร์ค่ะ หกล้านดวงใจขอบคุณนะคะ สิบสามล้านดวงใจนะคะ ว่าถ่ายรีดไม่ค่อยได้ถ่ายตอนเนี้ย เจ็ดล้านดวงใจพี่ภูไลฟ์อยู่หรือเปล่าวะเมื่อเช้าเห็นไหมเธอ
อืมไลฟ์เมื่อเช้า
ไลฟ์เมื่อเช้า <laughs> มัวแต่ยุ่งไม่ได้เข้าเลยค่ะ ไลน์ก็ไม่ได้เข้า อะไรก็ไม่ได้เข้าค่ะตอนนี้ อ๋อเมื่อวาน อัน อ๋ออยู่วัดอยู่วัดค่ะ มัวแต่เคี่ยวงาน กลัวเด็ก กลัวเด็กไม่มีตังไปโรงเรียน <laughs> กลัวเด็กไม่มีตังไปโรงเรียน <laughs> เสาร์อาทิตย์ก็ทำอยู่แบบนี้แหละค่ะ <laughs> เด็กก็นั่งอยู่กับการบ้านเยอะ บ่น เขาจะสั่งอะไรนักหนาว่าซั่นตกงานมาอาศัยวัดแหละ <laughs> โอ้ยแต่สิตนแท้เด็ก เป็นเรื่องตกงานนี่โอ้ย ดูข่าวร้ายก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่คือกันนั่นแหละเนาะ <laughs> อยู่วัดก็ดีไม่มีพิษมีภัย ปลอดภัย <laughs> ขอบคุณนะคะสิบสองล้านดวงใจนะคะ ว่าจะไม่ขึ้นจะถ่ายคลิปก็ขี้เกียจถ่าย นั่งเล็งอยู่ตั้งนานแหละค่ะว่าจะถ่ายไม่ถ่าย <laughs> พี่ปูก็คงจะสบายดีนะเนาะ ทำอยู่อย่างเดียวเลยอ๋อ ค่ะ อยู่วัดนั่นแหละสบายดีสบายใจ <laughs> ตาเทพสบายดีเนาะ <laughs> สบายดีค่ะ แกนั่นแหละรีดงานอยู่นะงานรีดเป็นของแก ค่ะ ยืนทั้งวันค่ะวันนี้ เสาร์อาทิตย์จะยืนทั้งวันจนค่ำนั่นนะคะ ถ้างานไม่เสร็จก็ไม่เลิก ก็พอดีอาทิตย์นี้น้องเขาขึ้นมีแบ่งแยกเป็น กลุ่มหนึ่งขึ้นวันจันทร์อีกกลุ่มหนึ่งขึ้นฝึกวันอังคารก็เลย ก็เลยแบ่งได้ว่าต้องรีดของคนที่จะใส่วันจันทร์ก่อนเอาวันนี้ แต่ถ้า ทุกอาทิตย์อะเขาเอาวันอาทิตย์อย่างเดียว ขึ้นพร้อมกันวันจันทร์ เร่งขี้หลับหูหลับตับไหม <laughs> สิบห้าล้านดวงใจยี่สิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะ อาทิตย์นี้ค่อยยังชั่วหน่อยที่น้องเขาบอกหนูเอาวันจันทร์เย็น เพราะว่าใส่วันอังคาร สามสิบห้าล้านดวงใจขอบคุณนะคะ สามสิบแปดล้านดวงใจนะคะ ถ้าน้องเขาเอาวันอาทิตย์วันเดียวน่ะ ใส่พร้อมกันวันจันทร์เช้าอย่างเงี้ย โอ้ย ยืนจนขาชา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่น้องเขาบอกว่า เอาวันอาทิตย์กับวันจันทร์เย็น อาทิตย์เย็นกับอังกับจันทร์เย็นนะคะ คนที่เอาอาทิตย์เย็นก็ใส่เช้าวันจันทร์ คนที่เอาจันทร์เย็นก็ใส่เช้าวันอังคารค่อย ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่ว คนรีดก็เบาๆ ไม่ต้องเร่งมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หัวฟูค่ะ ไม่ให้เห็นหน้าหรอกหัวฟู <laughs> ผมลงคลิปอีกช่องก่อน ลงเสร็จช่องหนึ่งและเหลือสิบคลิปปาด เหลือสิบคลิปปุ่นนะ คุณอุทัย สวัสดีนะคะ ทักทาย ทักทายนะคะ คลิปหลายแท้ คลิปบรรยากาศดีๆนะเนาะ อันนี้มีแต่งาน มีแต่งาน มีแต่งานนะคะ ลงลงไปให้ดูหน่อย เข้าไป <laughs> เข้าไป บางทีก็ไม่เห็นคลิป ช็อต ช็อต อ๋อ ช็อต ช็อต ช็อตก็สะดวกดีเนาะ สั้นๆ ไม่ต้องอะไรมาก ลงง่ายด้วย แต่ก่อนก็ลงไม่เป็นหรอก ตอนนี้รอเขาไม่ไหว วันละยี่สิบบาท วันละยี่สิบ มิน่าละบ้านขึ้นพรึบๆเลย วันก่อนอะ เด้งมา กดเข้าไปดู เอาถามตาเทพว่า ป้าด บ้านพี่ภูแกไปทำยังไงเอา จากสองพันกระโดดไปเป็นเท่าไหร่ละ <laughs> แกคือเก่งแท้ว่าว่าสันวะ <laughs> ตาเทพเลยบอกว่า โอ้ย ระดับพี่ภูไม่ต้องห่วงว่าสัน <laughs> สิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะ เอาอีกสักสองนาทีค่ะ
อะไรไม่ออก
ไล่ไปก่อน
จะที่สุด
จะรีดสูตร อ๋อ คนรีดบอกไล่ไปก่อนก็นะ คนถือโทรศัพท์ก็ <laughs> ให้ถือโทรศัพท์เฉยๆก็ ตอเตเนาะ เพิ่งได้ทำเต็มๆเอาซะหน่อย อ๋อ จัดเลย จัดเลยค่ะพี่ภู มันก็สนุกดี หลายๆคนเขาก็บอกไม่มีอะไรจะลง งั้นไม่มีตังค่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ มันก็พอได้ไอ้นี่อยู่ พอได้อยู่ค่าไอ้ผงซักฟอก <laughs> ค่าขนมเด็กค่ะ ใช่ ๆ บางทีมัน พอได้เอามาจ่ายค่าเน็ตอยู่ ทำ ทำไปเรื่อย ๆ นะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้ทิศรู้ทางเนาะ พี่ปูก็บอกให้ลง เกี่ยวกับงานนี่แหละ พอเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อย วันละ ยี่สิบ คลิป น้องยุ <laughs> น้องยุบอกวันละ ยี่สิบ คลิป <laughs>
เห็นแล้วเหรอ เพิ่งมา
สวัสดีค่ะพี่ปู <chuckles> พี่ปูแกลงวันละ ยี่สิบ คลิป <chuckles> จัดมันโลด จัดมันโลด <chuckles> วันละเท่าไหร่เขาก็ไม่มีขีดจำกัดเนาะ <chuckles> บางคนนะเขาลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเนาะ ไอเรานะลงปุ๊บมันก็กว่าจะลงอีกช่องละสิบ <chuckles> คักคักคักจัดมันเลย อืมยังอยู่แปดคลิป <chuckles> เราลงวันละคลิปจะไปไหนนะจะไปถึงไหนเนี่ย <chuckles> วันละคลิปก็เหลแล้วเหลอีกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองมั่งแหละ <chuckles> แปดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ปังปังปังเนาะรวยๆค่ะพี่ปูวสันวะ
เสร็จแล้วเขาบอกให้โทรบอกนะ
ใคร
นะ หรือเปล่า
ไม่ไม่เขาขอเบอร์ เอ้ยไม่ใช่ เขาให้เบอร์ไว้ เขาให้เบอร์ไว้
ก็เขาก็เพราะเขาให้เบอร์ไว้ไงถึงได้ถาม
เออก็อาจจะหมายความว่าพอเสร็จแล้วให้โทรบอกอะไรอย่างนี้ละมั้ง ถึงได้ให้เบอร์ ยายลงช็อตเยอะๆค่ะ ไอตอนแรกนะน้องยุ ถ่ายไว้จนลืม เพราะว่า ลงหนึ่งลงสองสามงี้เนาะ มันก็ error เนาะ เครื่องมันก็เยอะ วิดีโอเยอะนะ เอาไปมาลืมหลงลืมเอามันลงไปยังวะ <laughs> เอาแต่ตีห้าถึงห้าทุ่ม <laughs> โอ้ต้องลองว่างแล้วเนี่ย <chuckles>
ถามเอาเองเหรอถ้างั้น
<laughs> ทำเอาเองเถอะก็ทำเองนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่รอนะ จับได้อะไรลงหมด <laughs> ลงแบบไม่รอรอเธอไม่ไหว
อืมดีแล้ว
<chuckles> เพราะว่า มัวแต่ไปประดิษฐ์ประดอยอยู่นั่น อันเก่าลงแล้วลบออกเลย ไอ้ เขาเรียกว่าบางที บางทีถ่ายไว้แล้วทีนี้ลืมไง ลืมทีนี้กว่าจะไปนึกขึ้นได้ เอ๊ะเห็นถ่าย <chuckles> ถ่ายไว้แวบๆ แล้วยังไม่ได้ลงอีกแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ <chuckles> ก็ค่อยไปค้นหาบัดนี้ค้นหาแล้วมันก็หายไปแล้วเนาะ มันมัน มันหมดเวลาไหม มันไม่ให้แล้ว <chuckles> ต้องลองบ้างแล้วเนาะ ลงวันละ ตอนนี้ขยับมาเป็นสาม ก็คิดอยู่ว่าเพื่อนจะหมั่นไส้เปล่าวะ <laughs> ไม่คิดแล้วบัดนี้ไม่คิดแล้ว <chuckles> มีเพื่อนแล้ว <chuckles> <laughs> รีดสูทเด้อบัดนี้ รีดชุดขาวแล้วก็รีดสูท <chuckles> สาวน้อยเขาก็นั่งอยู่กันหน้าจอ เดี๋ยวลงก่อนเหลือสิบช่องนี้แหละ บ้านโพเสร็จแล้ว <laughs> บ้านยายต้องถ่ายแรงลงเลย <laughs> สงสัย สงสัย เยอะด้วย <chuckles> ถ่ายแล้วลงเลยเนาะ <chuckles> จะได้ไม่ลืมนะ <chuckles> เพราะว่าถ้ารอเขาทำนะ เขาประดิษฐ์อยู่ไง มันช้าไม่ทันใจเรานะ <chuckles> อันนี้ อันนี้ต้องเอาแบบสดๆเลยเนาะ ถ่ายได้ลงเลย ไม่ต้องไปตกไปแต่งหรอก <chuckles> ไม่งั้นก็รันไปแบบมีอันใหม่เข้ามาลืมอันเก่าแบบนี้ ไปค้นหาอีกทีหนึ่งเอา มัน มันเป็นไอ้รูปกลมๆขีดไขว้แล้ว <chuckles> ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่แวะมานะคะ ว่าจะไม่นั่นนั่งมองเขารีดอยู่ แล้วก็น้องเขาก็เริ่มทยอยมาเอาก็เลย <chuckles> จะทำยังไงดีวะ จะถ่ายเป็นคลิปก็คงไม่เอาแล้ว เพราะว่าถ่ายไปหลายรอบแล้วเนาะ คลิปรีดก็เลยเอาไงดีวะ <chuckles> จัดไปสิบคลิปเลยชั่วโมง เป็นชั่วโมง <chuckles> ลมพัดใบไม้ก็ถ่าย <chuckles> เฮ้ยขำ <chuckles> อารมณ์ธรรมชาติเนาะ ก่อนฝนจะตกไง <chuckles> อะไรผ่านหน้าถ่ายมันหมด <chuckles> เดี๋ยวต้องลองแล้วพี่ปู ค่ะ เราต้องลองแล้ว มัวแต่ถ่ายไว้แล้ว โอ้ย เดี๋ยวค่อยลงก่อนนะ เอาไปมาลืมบัดนี้ ทำนั่นทำนี่เพลิน หันมาอีกทีนึง ก็มีอย่างอื่นมาแทรกแซงเอาไปละ ไปเรื่อยๆเลยบัดนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ <chuckles> อันนี้เรื่องจริง ลมพัดถุง <chuckles> ถุง ถุงพลาสติก <chuckles> ก็ยังได้เป็นพัน <chuckles> ไม่ขำ <chuckles> อืม น้องโยเอาบอกน้องก็ชั่วโมงเว้นชั่วโมงมาสั่น <chuckles> ลมพัดถุงพลาสติกปลิวผ่านหน้าร้านเนี่ย ถ่ายมัน <chuckles> ถ่ายแล้วก็ลง <chuckles> ลองดูดิ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ลบเนาะ อ่าเดี๋ยวต้องลองมั่งแหละ อันนี้มัวแต่ เอ่อสองสามนี่ก็คิดว่าเขาจะไอ้นี่เราหรือยังนอกกันนะ <laughs> เมื่อกี้เดินผ่านข้างหลังหน้าเป็นตูด นี่ไง อยู่อยู่ข้างหน้านี่ไง พูดถึงมาพอดี นี่แหละ <laughs> เขามาหาซีเขา ยี่สิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวไม่เสร็จสันค่ะพี่ปูตามสบายเด้อขอบคุณมาก ๆ เลยที่แวะมาอ้าวลุงภูมาลุงลุงภูมา
อือฮึ
อือว่าสันว่า <laughs> เห็นคุยแล้วเดี๋ยววิ่งมาดู คุยกับใคร เด็ก นักเรียน
เคลียร์ยังลูก
อะไรจ๊ะ
หมู
ยี่สิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะกระแหล่งกับกระทิงเขาเดินมาหากัน
เฮ้ยลืม
ดูแลสุขภาพนะคะบ่มีงานทำกะ มีอยู่หันละเนาะ คนขยันน่ะ มันอยู่นิ่งๆไม่ได้หรอก มันต้องมีอะไรทำเดินไปเก็บผ้าก็ข้างบนก็ส่องอยู่นั่นน่ะ พอเห็นก็หลบเข้าไป สักแป๊บหนึ่งกระแหลงก็ออกมา น่าจะไลน์บอกกัน ขอบคุณแปดล้านดวงใจนะคะ อันนี้เป็นสูตรของคณะพยาบาลนะคะ ใส่เวลาสวมชุดขาวแล้วก็สวมสูททับ เช้าๆจะมีรถตู้มาแล้วบางคนเขาก็ไม่นั่งรถตู้นะคะ จะเรียกแก๊ป เรียกแท็กซี่บ้าง เรียกแก๊ปบ้าง แล้วแต่ ไปที่ไกลที่ใกล้นะคะ รีดสูตรเสร็จ ก็เสร็จแล้วหนึ่งเจ้า แต่ละคนจะต้องส่งชุดขาวแล้วก็สูทคู่กันนะคะ ชุดสาวชุดขาวสามสูทหนึ่ง แต่ละอาทิตย์โอ้โห คนเนี่ยบุหรี่ ผู้โดยสารนั่งจะไม่หัวทิ่มหรอแล้วก็ส่งสติกเกอร์มานะคะหมุนทีเดียวเพื่อนหายหมดเลย โต๊ะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ คุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ <coughs> โอ้ยหัวเราะ สาวน้อยกันหัวเราะ ทำการบ้านก็ต้องคุยกับเพื่อน <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขำอะไร <laughs> ทำการบ้านก็มีผลไม้แนบด้วยนะ มีแตงโม บางวันก็มีมะม่วง ชมพู่แอปเปิลวนไปนะคะ <laughs> ทำการบ้านก็ไม่ทำแต่การบ้านมี ต้องมีอาหารว่างกินไปด้วย บางทีเขาคุยกับเพื่อนเขาเขาคุยภาษาใบ้เนาะเขาคุยกันเองเราไม่ได้ยินกับเขาไม่รู้เขาขำอะไรหันไปทัก เขาก็บอกว่า เขาคุยอยู่ของเขาดีๆจะมาถามอะไรวะสันว่า <laughs> ข้อยก็อยากรู้เนาะว่าเจ้าขำอิหยัง <laughs> เจ็ดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเนี่ยปิดเตาแล้ว ก็ใส่ไม้แขวนเตรียมมาให้น้องเขานะคะ <coughs> เหลือ เหล่านี้เอาไว้รีด พรุ่งนี้บ่ หรือรีดต่อเลย
อืม
แล้วแต่อารมณ์ได้บาทนี้นะ ของวันนี้
วันนี้ยังไม่หมด
ของวันนี้ยังไม่หมด <laughs> ของวันนี้ยังไม่หมด ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะน้องยุ ขอบคุณพี่ปู ขอบคุณน้องยุนะคะ ผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อไม่ได้ ไม่ได้ทักก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเห็นอยู่แค่นี้เนาะ ส่วนคนที่มาชมย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เก้าล้านดวงใจขอบคุณนะคะ คนรีดก็จะรีดต่อไปเราก็ขยับที่ให้เขา บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ น้องยูพี่ปู ทุกคนด้วยนะคะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ